เพิ่นได้ลูกใหม่ อันนี้ก็ได้เจ็ดโตแล้วจ้ะ ได้ไล่ๆ เลี่ยกัน อันนี้ก็คอกสุดท้ายเนาะ ว่าเพิ่นเอาเฟืองสอดลูกเพิ่นคักขนาดเลย คอกนี้ก็ได้เจ็ดโตจ้ะ ได้มื้อวาน คอกนี้ก็ได้เจ็ดโต ได้มื้อที่สี่ ไล่เลี่ยกัน สิพามาเบิ่ง โอ้ เป็นตาฮักขนาดเลย อันนี้ได้มื้อที่สี่ ได้เจ็ดโต ก็บ่ค่อยดกปานใดเนาะ ลูกเพิ่นบ่ค่อยดกปานใด แต่ว่าอยากฮ้ายได้ลูกเพิ่น แม่เพิ่นคอกนี้ฮ้ายมาก ฮ้ายขนาดเลย มาเบิ่งคอกแรกจ้ะ มีแม่พันธุ์เนาะจ้ะ อันนี้แม่พันธุ์เพิ่น คอกแรก เพิ่นก็ซ่อนลูกเพิ่นไว้คือกันพู้น ลูกเพิ่นจะอยู่ในฟางพู้นล่ะ อันนี้ได้หกโตจ้ะนี่ จักอยู่ไสลูกเพิ่น มองฮอดบ่เห็น <laughs> มองฮอดบ่เห็นลูกเพิ่น เพิ่นเสื่องลูกเพิ่นคักไว้ขนาด